ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะพามาตัดกิ่งยางอินเดียนะคะ ยางอินเดียที่ได้ตอนไว้นะคะ ตอนนี้กิ่งมันหักแล้วนะคะ เราก็จะ นำกิ่งนะคะ ไปปลูกลงกระถางนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็น กิ่งยางอินเดียที่เราได้ตอนไว้นะคะ รากก็ รากออกจน มันก็เริ่มจะแก่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปปลูกลงกระถางกันค่ะ ต่อไปเราก็ จะแกะถุงออกแล้วก็ จะนำ กิ่งตอนของเรานะคะมาปลูก ลงในกระถาง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้รอดทุกต้นนะคะไม่ตาย ดินอันนี้ก็จะใช้เป็น ดินที่ยังไม่ได้ผสมนะคะ เราก็จะใส่ลงไป เราก็จะนำดิน ใส่ลงในกระถางนะคะ อันนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำต้นนะคะไป ไว้ในโรงนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะพักไว้ในนี้ประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะคะ แล้วเราก็จะนำไปปลูกนะคะ เดี๋ยวพามาชมต้นที่เราได้ทำการพักไว้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราได้ตอนมานะคะ แล้วก็ เอามาปลูกไว้ในกระถางนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปปลูก ลงดินนะคะ เดี๋ยวมาชมทางนี้ก่อน สองต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราได้ตอนไว้นะคะ ตอนแล้วหักแบบในต้นคลิปเลยนะคะ เราก็จะปลูกไว้ในกระถางแบบนี้ แล้วมันก็จะมีรากออกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูราก อันนี้น่าจะ ปลูกได้ประมาณ 3 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ นี่รากก็เริ่มออกแล้ว เล็กๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูการปลูกเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็เป็น สวนยางอินเดียของเรานะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ 20 กว่าต้นนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะปลูกลงหลุมนี้นะคะ หลุมก็ ขุดประมาณนี้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะวางต้นลงไปเลยนะคะ ต่อไปก็ จะขุดดินกลบเลยนะคะ ดินของเราก็ยังไม่ได้ผสมอะไรนะคะ ใช้ดินเปล่าๆเพราะว่า เราจะใส่ปุ๋ยลงไปทีหลังนะคะ นี่ เราก็จะฝังลงไปเลยนะคะ ต่อไปก็เหยียบดินให้แน่นนะคะ ค่ะแค่นี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะก็ รอประมาณ1 สัปดาห์ถึง2 สัปดาห์นะคะเราก็จะ นำปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นต้นที่เราได้ทำการปลูกไว้แล้วนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณ1 ปีเกือบ2 ปีแล้วนะคะอีก3 เดือนก็จะครบ2 ปีแล้วนะคะ นี่ เราก็เพิ่ง ตัดหญ้าไปนะคะ อันนี้ก็เริ่มแตกกิ่งแล้วนะคะนี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ต้นที่ปลูกในสวนทั้งหมดก็เป็นต้นที่ตอนมาปลูกเองนะคะ ตอนจากต้นแม่พันธุ์แล้วก็เอามาปลูก อันนี้ก็เป็น ยางอินเดียนะคะใบเขียวอันนี้สามารถ ขายใบได้นะคะ ของทางสวนเราก็ขายอยู่ที่ใบละ1 บาทนะคะนี่ใบแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้เราก็ ปลูกต้นพุดแซมนะคะอันนี้ก็ขาย เช่นกันนะคะกิ่งละ1 บาทนะคะนี่ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์ของยางอินเดียนะคะ เราก็สามารถ ตอนให้ได้นะคะ กิ่งละ100นะคะ ใครสนใจก็สามารถ ทักมาได้เลยนะคะ เราก็ยินดี ตอนให้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ